สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Gear Racing นะ เป็นของเล่นฟันเฟืองนะครับ นะเป็นรถฟันเฟืองใส่ถ่านมีไฟด้วย ชุดนี้ เด็กต่ำกว่า3 ขวบก็เล่นได้นะครับชุดนี้ผมว่านี่ไง มันเป็นเฟืองเกียร์ด้วย ข้างล่าง เป็นช่องใส่ถ่านเหมือนของเล่นทั่วไปเลยนะชุดนี้2A 3 ก้อนนะครับ เป็นถ่านรุ่นขนาด ใส่นาฬิกานะ หาซื้อได้ง่ายอยู่ชุดนี้ เดี๋ยวขันน็อตให้แน่นก่อน ครับ ปุ่มสวิตช์ก็จะมีอยู่2ระดับนะ คืนนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ เปิดแค่มีไฟอย่างเดียวนะ คือรถยังไม่หมุนแน่ คือถ้าล้อหมุนด้วยเนี่ยคือแบบเฟืองด้านข้างนี้ก็จะหมุนตามด้วยนะ เปิดอีกระดับหนึ่งแล้วกัน ถ้าระดับนี้แล้วมันจะหมุนด้วยนะเนี่ยครับ หมุนด้วยนะชุดนี้ ลองถอดตัวนี้ออกให้มันวิ่งดูบ้างนะ ครับ ก็เหมือนรถปกติทั่วๆไปนะเวลาชนก็กลับตัวโดยอัตโนมัติอย่างนี้แหละครับนะ เดี๋ยวลองมาให้เด็กๆเล่นกันดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกัน ครับก็ได้อย่างที่ให้ชมกันไปแล้วนะ ของเล่นชิ้นนี้ก็ยังเหมาะให้น้องๆนะเด็กๆต่ำกว่า3 ขวบไปเล่นกันได้นะครับ เด็กอมเด็กเกินไม่ได้แถมตัวรถก็วิ่งช้าดีนะ คือวิ่งไม่ได้เร็วเลย มีเพลงมีไฟมาให้ในตัวด้วย หาซื้อตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะไปหาดูกันได้ครับ ถ้าเห็นหน้ากล่องอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ